ง่ายๆครับ สมมติเขา วิธีเขาเผลอนะครับนี่เขาบังมือให้พร้อมนะครับสมมติว่าอยากได้หกอย่างเขาคิดไปเลยเอาหก เอามือบังครับนี่เขาเลื่อนกันไป เขาก็มาหมุนครับบังไว้เขาจะจับเขาแทบอะไรแล้วครับนี่ ตั้งไว้ใช้ก็ตั้งนี่เป็นหลัง ไว้คางอันนี้ก็ไว้คางไว้หนาสิครับได้นะครับ เปิดนี่คือหกครับเพราะว่าผมเช็ดหกมาแล้วครับ นะครับแม่นนะครับ ตอนเขาเผลอนะครับ วิธีเช็ดตอนเขาเผลอนะครับนี่เขากับบังมือไว้เลยครับนี่ บังไว้แบบนี้ครับนี่พอจับจุดเข้ามาเลยครับทีนี้เขาคิดเราเขาจะเอาสองครับพากันไปนี่เขาก็มาหมุนเอา พอจับทางเขาแทบอะไรนะครับนี่ เปิดนี่เสียวสองนะครับ เช็ดหลังนะครับแต่ว่าตรงนี้สั่งอ้อมเลยครับ นะครับแม่นครับลิ้นไหลนะครับตัวนี้ เช็ดเลย หลอกได้หลายทางครับเช็ดได้สี่ทางนะครับไม่จำเป็นต้องเช็ดหลังหรือเช็ดหน้าครับข้างก็เช็ดได้นะครับ นี่เป็นสอง นี่ มันนี่เป็นสามขวามือ นะครับ